พวกเรานั้นอยู่บนฟ้า มีเมฆโอบล้อมรอบกาย ติ๋งติ๋งคือหยดน้ำพรายพราวใสเบิกบาน เปิดหน้าต่างออกมาทักทาย เราจะได้ส่งยิ้มให้กัน รวมแรงรวมใจสร้างฝันทอรุ้งเพลิดพราย ติ๋งติ๋งติ๋ง เราจะรักกันไว้นานนานนานติ๋งติ๋งติ๋งจะเติมความรักความสดใสให้กัน
วันนี้เพื่อนๆติ๋งนัดกันมาที่บ่อสายรุ้ง พร้อมด้วยของรักของชิ้นโปรดของแต่ละคน แค่ขัด ถู หรือขยี้เบาๆด้วยความรักและทนุถนอม
วันนี้อากาศสดใส แสงแดดเจิดจ้าและอุ่นกำลังดี เหมาะแก่การพาปุปะและเพื่อนๆของรักชิ้นโปรดมาอาบน้ำวิเศษบ่อสายรุ้ง
กอดแนบใจนอนมาหลายคืน วันนี้พามาอาบน้ำแล้วนะ
ยิ่งเป็นของรักยิ่งต้องดูแลให้สะอาดมีอนามัยดี
ลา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 และทำทุกอย่างด้วยหัวใจที่มีความสุข ติงติงติง ติงติงติง
ติ๋งติ๋งบอกไว้ว่าทำหน้าที่ด้วยหัวใจที่มีความสุขหมายความว่ายังไงกันนะ ระหว่างรอของรักของชิ้นโปรดอาบแดดให้แห้งหอมอุ่น นิทานจักรวาลติ๋งและเพื่อนๆติ๋งดูจะพร้อมกันแล้ว ด้วยมนตราแห่งเมฆรุ้งและหยาดน้ำฟ้า นิทาน ตำนานไร้กาลเวลา นิทานจักรวาลติ๋งเอ่ยโปรดเปิดออก
ว้าว
คืนเคร่งจังแฮะ
ที่นี่คลึกครื้นดีจัง โอ้โห มีร้านอาหารด้วย
ทางนั้นก็มีเล่นดนตรีนะ ว้าว
จิกกะจิกกี้ สวัสดีครับ ผู้มาเยือน ติ๋งติ๋งหยดน้ำน้อยทั้งหลาย ยินดีต้อนรับสู่แดนตุ๊กตาครับ
สวัสดีค่ะ คุณจิกจิกกี้
คุณจิกจิกกี้เป็นตุ๊กตาด้วยเหรอครับ
จิกกี้เป็นตุ๊กตาอย่างภาคภูมิใจ
แดนตุ๊กตาคลึกครื้นจังนะครับ
ที่วันนี้คลึกครื้นมากๆ ก็เพราะเป็นวันฉลองพรวิเศษตุ๊กตา ที่นานๆที่จะมีมาสักครั้ง นั่นคือเมื่อมีตุ๊กตาที่ทำหน้าที่ด้วยหัวใจมาอย่างยาวนาน อยู่เคียงข้าง รับฟัง มอบความรัก ไออุ่น อ้อมกอด ความรู้สึกปลอดภัย เป็นเพื่อนที่แสนดีทั้งยามสุขและทุกข์ ให้แก่เด็กๆทั่วทุกดินแดนจักรจิกกี้
อบอุ่น น่ารักจังเลยค่ะ
แล้วผู้ที่รับพรวิเศษครั้งนี้คือใครเหรอครับ อยากเจอจัง จะเป็นตุ๊กตายังไงนะ
ได้สิ จิกกะจิกกี้จะพาไปเจอเองครับ เขากำลังเตรียมตัวอยู่เลย
เย้ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหยดน้ำน้อย
สวัสดีค่ะ คุณตุ๊กตากระต่ายอาวุโส
ตุ๊กตาอาวุโสน่าจะมีอายุมาก แต่ว่าคุณต่ายดูไม่เหมือนคนอายุมากเลยนะครับ
ตุ๊กตาน่ะไม่แก่กันหรอก เราอาจจะเก่าลงแต่ก็ซ่อมแซมดูแลให้สวยงามได้
สตรีมเห็นคุณกระต่ายดูแลตัวเองอย่างดี ละเอียดละออและพิถีพิถันมาก ทำเช่นนี้เสมอเลยหรอคะ
ใช่ครับ คติประจำใจในการเป็นตุ๊กตาของผมคือการทำหน้าที่ด้วยหัวใจ ซึ่งเริ่มจากการมีความรับผิดชอบต่อตนเองดูแลตนเองและของใช้ของเราให้สะอาดเรียบร้อยเสมอ เพื่อจะออกไปมอบความรักความสุขได้เต็มที่
เสื้อคุณกระต่ายตัวนี้แม้จะปุปะแต่ก็สวยงามสะอาดสะอ้านและดูดีมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ เสื้อตัวเนี้ยเป็นเสื้อที่ผมใส่ตั้งแต่ทำหน้าที่ตุ๊กตาวันแรก ผ่านการซ่อมแซมเย็บปะมาหลายครั้ง อยู่ด้วยกันมายาวนาน และผมก็จะใส่ในวันนี้วันที่เป็นตุ๊กตาวันสุดท้ายด้วยครับ
เป็นตุ๊กตาวันสุดท้าย พิธีฉลองพรวิเศษตุ๊กตากำลังจะเริ่มขึ้นแล้วแต่ที่ว่าเป็นตุ๊กตาวันสุดท้ายหมายความว่ายังไงกันนะ
จิกกะจิกกี้เริ่มแล้วนั่นจอฉายภาพความทรงจำและความคิดถึงความทรงจำถึงความรักและความคิดถึงที่เด็กๆมีให้ตุ๊กตาเพื่อนของเขารวมกันเป็นพลังให้พรวิเศษนี้
ภาพคุณกระต่าย
นานมาแล้วตุ๊กตากระต่ายตัวหนึ่งเป็นเพื่อนที่แสนดีของเด็กน้อย คอยอยู่เคียงข้างเสมอไม่เคยห่าง ทำหลายสิ่งและผ่านเรื่องราวหลายอย่างมาร่วมกัน ความรักความทรงจำและความคิดถึงแสนพิเศษนี้คงอยู่กับเราเสมอมาและตลอดไป และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ตุ๊กตากระต่ายอาวุโสขึ้นกล่าว
สวัสดีครับ ผมตุ๊กตากระต่ายอาวุโส ดีใจมากครับที่จะได้รับพรวิเศษครั้งนี้ การได้รับพรวิเศษหมายถึง การทำหน้าที่ด้วยหัวใจมาอย่างยาวนาน ได้มอบความรัก ความสุข อยู่เคียงข้างและร่วมเติบโตกับเด็กๆมามากมาย การทำหน้าที่ด้วยหัวใจของผม หมายถึง การที่หัวใจของเรามองเห็นหัวใจของคนอื่น เราอยากให้เขามีความสุขและดีใจจากสิ่งที่เรามอบให้ เราจึงทำหน้าที่ของเราด้วยหัวใจอย่างเต็มที่ และสำหรับตุ๊กตาตัวน้อยเช่นพวกเรา เริ่มได้ง่ายๆจากการดูแลตนเอง และดูแลสิ่งรอบตัวให้สะอาดสะอ้านสดใส ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งมีความสุข ขอบคุณครับ
ว้าว
ประทับใจจังค่ะ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
น่าชม
พรวิเศษคือพลังมหัศจรรย์ที่มาจากความรัก ความทรงจำ ความคิดถึงที่เด็กๆมีให้แก่ตุ๊กตาแสนรักของเขา พรวิเศษบันดาลให้ตุ๊กตากระต่ายอาวุโสได้รับชีวิตใหม่ ในฐานะสัตว์วิเศษแห่งจักรวาลติ๋ง ชื่อกระต่ายเมโลนี่ หน้าที่ตุ๊กตาของตุ๊กตากระต่ายสิ้นสุดลงแล้ว ได้รับหน้าที่ใหม่ของกระต่ายเมโลนี่ สัตว์วิเศษแห่งจักรวาลติ๋ง หน้าที่ที่ช่วยให้มั่นใจได้ว่า เด็กๆและตุ๊กตาจะได้อยู่เคียงข้างกันเสมอ แบ่งปันความรักและเป็นเพื่อนกันตลอดกาล วันนี้เหล่าเพื่อนๆติ๋งได้ร่วมเหตุการณ์และเรื่องราวมากมาย
ที่ทำให้หัวใจพองโตด้วยความสุข และคิดถึงปู่ปะมากมาก
โอ้นั่นกุญแจมาพอดี ถึงเวลากลับแดนเมฆรุ้งแล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณนะครับ พวกเราประทับใจจริงๆ
จิกกะจิกกี้ แดนตุ๊กตายินดีต้อนรับเสมอนะครับ
แล้วเราจะได้เจอกันอีกไหมคะ คุณกระต่ายเมโลนี่ คุณจิกจิกกี้
ถ้าหัวใจของเราพร้อม ทุกสิ่งก็เป็นไปได้ในจักรวาลติ๋ง
งั้น
ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ของรักของชิ้นโปรด เพื่อนรัก ครอบครัวที่เรารัก เราล้วนมีหน้าที่ความรับผิดชอบต่อกันทำหน้าที่ด้วยหัวใจเพื่อมอบความสุขให้แก่กัน อยู่ร่วมกันอย่างสุขสดใส เต็มไปด้วยรักและรอยยิ้ม
ติงติงติง เราจะรักกันไว้นานนานนานติงติงติงจะเติมความรักความสดใสให้กัน